นี้ตีสองตีสามเราเราก็คุยกับแฟนว่าเอ๊ะพ่อไม่ไม่เป็นแล้วนะไม่มีอาการที่จะตื่นมาแล้วนะนอนสี่ทุ่มมันก็หลับยาวไปถึงตีห้านาฬิกาปลุกตื่นมาแล้วนะเป็นมาตั้งสิบแปดปีมันใครจะไปรู้ว่ามันมันทำให้เราดีขึ้นได้ ก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรเนี่ยบ่อยๆทั้งเหนืออีสานแล้วก็ใต้เริ่มตั้งแต่ปีสี่ห้าที่ผมเริ่มเอ่อเดินทางไปต่างจังหวัดทีนี้นั่งรถประจำทางนี่กว่าจะถึงก็อาจจะสิบโมงเก้าโมงครึ่งเนี่ยมื้อเช้าถึงจะได้ลงท้องแล้วก็ขณะที่ท้องว่างเนี่ยน้ำอัดลมหนึ่งขวดแล้วข้าวหนึ่งจานทานมาอย่างนี้เนี่ยร่วม สามสี่ เดือนจนกระทั่งอาการมันเริ่มมีเริ่มเรอเริ่มแน่นท้องเริ่มจุกมีอาการหนักขึ้นจนกระทั่งผมอยู่ต่างจังหวัดนั่งรถสาธารณะไปนั่งรถประจำทางไปกลับบ้านไม่ไหวผมต้องเข้าไปหาคลินิกผมก็ทานยานอนอยู่ในคลินิกนั้นเนี่ยสองสามชั่วโมงถึงจะกลับบ้านได้ก็ไปตรวจโรงงานเพื่อการส่งออกครับทั้งหมูเป็ดไก่อะไรเพราะว่าอยู่กรมปศุสัตว์ก็งานส่งออกตรวจคุณภาพเพื่อการส่งออกตามมาตรฐานแต่ละประเทศที่เราส่งออกผมก็เอ๊ะมันไม่ดีแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็ไปพบหมอคือโรงพยาบาลรามาแล้วก็ไปตรวจเรื่องระบบทางเดินอาหารหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นโรคกระเพาะแล้วถ้าทานอาหารไม่เป็นเวลาถ้าอาการอย่างนี้อย่างแน่นท้องเรอบ่อยทานยามาเรื่อยมาเรื่อยยาดาโรคกระเพาะทั่วไปยาขับลม ยาช่วยย่อยรักษาแผลในกระเพาะแล้วก็หมอก็บอกว่าต้องไม่ทานเผ็ดนะต้องไม่ทานอาหารรสจัดทานอาหารให้เป็นเวลาผมก็มาปฏิบัติตามตามนั้นนะครับตั้งแต่วันนั้นผมเลิกน้ำอัดลมมาจนถึงวันนี้แล้วก็ผมไม่ทานน้ำเย็นเลยผมทานน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาแต่ว่าอาการมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมจนกระทั่งผมต้องไปหาหมออีกผมก็เป็นมาตั้งแต่ปีสี่ห้าจนกระทั่ง มันหนักขึ้นหนักขึ้นตีสองตีสามนอนไม่หลับแล้วพอตื่นมาผมก็หายาหอมขับลมออกมาเอาหมอนซ้อนกันสามชั้นตั้งไว้ที่หัวเตียงแล้วผมก็นั่งพิงตั้งแต่ปีสี่ห้ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีอาการเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น ตีสองตีสามไม่เลยอย่างเดียวแล้วแน่นจุกหัวใจสั่นหัวใจเต้นแรงมีเหงื่อออกคล้ายๆกับโรคเส้นเลือดหัวใจตีบผมก็เข้าฉุกเฉินที่รามานี่บ่อยมากได้ยาได้ฉีดยาก็คือไปเล่าอาการนะว่าผมไปกรดไหลย้อนนะหมอบอกว่าลมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแก๊สที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาอัดกับบังลมมันจะมาอัดทุกส่วนหัวใจเต้นผิดปกติเต้นแรงมีหอบด้วยเหงื่อออกตามมือหาตรวจเช็คทางระบบหลอดเลือดและหัวใจด้วยว่ามีอะไรไหมแต่ทุกครั้งที่ไปก็ไม่มีก็เหมือนเดิมก็ไม่หายมันก็ยิ่งหนักขึ้นบางครั้งผมไป ออกไปตรวจโรงงานเนี่ย ผมขับรถไปเนี่ยไปแค่ครึ่งชั่วโมงผมกลับรถกลับบ้านเพลีย เหนื่อยเหมือนจะเป็นลมอ่ะผมก็คิดว่ามันไปต่อไปคงไม่ไหวแล้วกลับมาบ้านดีกว่า หูรูดหลอดอาหารมันเสื่อมมันไม่ปิดเหมือนคนทั่วไปหมอก็บอกว่าวิธีก็อาจจะมีผ่าตัดแต่หมอไม่แนะนำสมุนไพรหลายๆตัวที่ผมทานที่มันดังๆได้รางวัลมาจากต่างประเทศก็ทานอยู่ก็ก็ไม่ได้โอ้มันทรมานจริงๆมันไม่เหมือนคนธรรมดาเลย ก็ท่องท่องเว็บท่องหาเพจไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอ Hashi นี่แหละในในเพจของน้องน้องหญิงตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นงานวิจัยผมสั่งไปสองกล่องผมก็ทานตามที่น้องหญิงเขาแนะนำว่าผมน่าจะเป็นระยะสามแล้ว มื้อละเม็ดก็รู้สึกตั้งแต่เม็ดแรกว่าในท้องนี่มันจะเย็นแล้วก็ปั่นปวดแล้วก็มีเรอออกมาเรอออกมาบ้างนะ ก็ทานไปเรื่อยๆนี้ตีสองตีสามเราเราก็คุยกับแฟนว่าเอ๊ะพ่อไม่ไม่เป็นแล้วนะไม่มีอาการที่จะตื่นมาแล้วนะนอนสี่ทุ่มมันก็หลับยาวไปถึงตีห้านาฬิกาปลุกตื่นมาแล้วนะเป็นมาตั้งสิบแปดปีมันใครจะไปรู้ว่ามันมันทำให้เราดีขึ้นได้กล่องที่สองผมก็ทานวันละเม็ดวันละเม็ดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อ จี อาร์ ดี ผมหมดแล้วมันมีขาดช่วงใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าขาดช่วงที่ผมทานยานะผมก็ไม่มีอาการนะ จี อาร์ ดี ก็ถือว่าสุดยอดของของสมุนไพรแล้วก็ช่วยช่วยเพื่อนมนุษย์ที่เป็นอีกหลายๆคนต่อไปข้างหน้าเนี่ย ก็บอกบอกผู้ป่วยเลยว่าเรา มันอย่าไปท้อแท้มันรักษาหายได้แต่ว่าต้องปฏิบัติตัวแล้วก็ทานสมุนไพรควบคู่กันไปด้วย